สวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Soccer Manager 2025 นะครับวันนี้เราอยู่กันในซีรีส์คุมอาร์เซนอล part ที่ 6 กันแล้วนะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลของเราตามหลังจ่าฝูงอยู่แมนยูอยู่แค่ 1 แต้มเท่านั้นแล้ววันนี้เราต้องไปตัดแต้มเขานะครับผมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เอมิเรตสเตเดียมนะครับผมคนดูก็ช่วยกันด้วยละกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมนะมีเทคนิคอะไรแนะนำลองคอมเมนต์มาดูได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับผมนะก่อนอื่นก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้อาร์เซนอลผ่านนัดชิงจ่าฝูงนี้ไปให้ได้นะครับผมนะ วันนี้เราก็จะ boost เต็มหลอดเลยแล้วทั้ง 3 คนเลยนะครับผมนะ เพื่อเป็นการการันตีว่าเราจะไปอยู่หัวตารางนะครับผมวันนี้เรามีเกมหนักเยอะเลยนะครับ วันนี้เราต้องบุก แอนฟิลด์ด้วยวันนี้นะผมก็เจอเกมหนักเยอะนะครับวันนี้ เจอเพื่อนรัก สีแดงเหมือนกันนะทั้งลิเวอร์พูลและแมนยูนะแต่ก่อนอื่นต้องมาแมนยูก่อนที่มาดริดนะครับผมเกมเริ่มครับอาร์เซนอลเป็นผู้เกี่ยวลูกเล่นก่อนบุกจากซ้ายมาขวาครับวันนี้ได้เปรียบนิดนึงเล่นกันที่เอมิเรตสเตเดียมสำหรับอาร์เซนอลนะครับผม ตอนนี้อาร์เซนอลครองบอลเยอะกว่านิดหน่อยครับบอลอยู่ที่ลิกเซน เล่นกันตรงนั้นครับกับดาโลแล้วคืนหลังกับมาซิสครับ แมนยูบอลวิวจากหน้าบ้านและเสียบอลเลยแล้วครับผมบอลมาถึงกับเบลซาก้าซาก้าจังหวะนี้ยังไงครับผมเจ้าโหโหเปิดเข้าไปหามาเตเน่ได้ซัด โอ้โหดูซาก้าใจกว้างจริงๆก็ไปตัดมาได้แล้วก็เปิดมาให้โอ้โหดูอยู่แล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอนาน่าคาตาย1-0กับอาร์เซนอลขึ้นนำเลยครับผมตอนนี้ เอาละครับศึกชิงจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมดูว่าจะออกหน้าไหนแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้อาร์เซนอลนำไปแล้วและอาร์เซนอลมาอีกแล้วจังหวะนี้เบนไวส์ ซาก้า บอลอยู่ที่ซาก้าผมซาก้าพาล็อกเล่นกลับมาก่อนซาก้าเปิดซ้ายเข้าไปถึงมาตินิลลี่ ยังเข้าทางอยู่มาตินลี่ยังได้อยู่มาตินลี่หยอกเข้าไปอ้าวโอนาน่าหลุดตำแหน่งครับผมและเป็นเกียวเจเรสซัดลูกนี้ครับผม 2-0แล้วครับผมโอ้โหอาร์เซนอลทิ้งห่าง โอ้ดูครับซัดไม่เหลือจริงๆแล้วลูกนี้ เอาละครับอาร์เซนอลทิ้งห่างแบบนี้ครับแมนยูจะทำอย่างไรครับผม แมนยูที่ฟอร์มดีได้แล้วเพราะว่าเซิร์กเซ่ตอนนี้นะครับบอกกันเลยว่าฟอร์มโหดมากนะในเกมอ่ะตอนนี้เซิร์กเซ่แทบจะอยู่บนของ ตารางดาวซัลโวเลยนะครับผมนะ ก็เป็นทีมเป็นคนที่แบกแมนยูไว้นะวันไหนเซิร์กเซ่เล่นไม่ออกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะตอนนี้แมนยูยังไม่ได้บุกเราเลยนะครับผมนะโดนซาลิบาแล้วก็กาเบรียลเก็บนะครับผมนะ เอาละผม ชมเกมครึ่งหลังกันต่อแล้วครับผมดูว่าจะออกหน้าไหนกันต่อไปแล้วครับผม และแมนยูมาบ้างครับลูกชอ ชอขึ้นหลังกลับมาจะเป็นลูกชอ ชอจังหวะนี้ได้หยอดไปที่อีริกเซนอีริกเซนจังหวะนี้หยอดลืมไหมครับ เอาแล้วยังไปได้เรื่อย เอาละครับผมเป็นเกมสวนกลับของทางอาร์เซนอล ซาก้าพาบอลควบคุมมาและเปลี่ยนเกมไปที่มาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่ทันนะครับน่ะทันด้วยมาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่ได้หยอดเข้ามาด้านในเลยซัดจ่อของเกลเตเรสโอ้โห 3-0ครับ โอ้โหดูครับมาร์ติเนลลี่ใจกว้างจริงๆก็เปิดเรียกเข้าไปแล้วเกลเตเรสซัดลูกนี้ครับโอนาน่าล้มตัวไม่ทันแล้วครับผม3-0แล้วครับตอนนี้เกลเตเรสรู้สึกว่าจะปรับตัวได้ดีขึ้นแล้วนะตอนนี้ตั้งแต่โดนใบแดงมา ไปโดนใบแดงเฉยเลยนะในเกมกับเชลซีนะผมใครยังไม่ไปดูสามารถไปดูได้เลยนะครับที่ช่อง และเปิดมาแบบนี้หือเตะมุมเท่ากับจุดโทษนะอาร์เซนอลน่ะบอกไว้โคตรโหด เข้าสู่นาทีที่70กันแล้วล่ะครับผมอาร์เซนอลจะปิดเกมนี้ได้หรือไม่นะครับผมก็ต้องมารอดูกันนะครับก่อนอื่นเราต้องเปลี่ยนตัวกันหน่อยละกันนะพักไว้เจอเกมหน้าบ้างสำหรับตัวหลักๆของเรานะครับผมนะ ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวส่ง เลวิสฟอสเตอร์ลงมาหน่อยละกันนะครับผมนะ เอาแล้วอาร์เซนอล บอลบิวจากหน้าบ้านครับจังหวะนี้อาร์เซนอลไปกดดันอยู่โมริโน่เรเคนไรส์ เปลี่ยนแกนออกไปที่คิเรนเชนี่ ล็อกเข้ามาและเปิดเยอะเข้าไปได้เอาดูและซัดแล้วนี่เอาเรียบร้อยเลยครับผมกาเบรียลมาร์ติเนลลี่อีกแล้วครับผมโอ้โหแมนยูเละครับเกมนี้ดูว่าเปิดเข้ามา ซัดติดบล็อกจังหวะแรกแต่บอลมันเจ้ากรรมไม่ไปไหนครับมาร์ติเนลลี่ซ้ำเข้าไปแล้ว 4-0 เลยครับ แล้วมาอีกแล้วเซนอนกิโตเรสไปถึงมาร์ติเนลลี่ ยังไงมาร์ติเนลลี่ไปได้เรื่อยมาร์ติเนลลี่ด้านในมีมารอโคและของกาบูโยต่อเลวิส ช่วยเคลียร์มาได้สำหรับแมนยู เอาละฮะ แมนยูมาบ้างครับจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ดาโลยังไงเปิดมาถึงตรงนี้เส้นและคริสติโคมัน ก็ยังไม่ได้แล้วครับแมนยูก็พยายามบุกอยู่นะแมนยูแต่ก็โอกาสน้อยเหลือเกินนะวันนี้โอกาสเยอะแหละแต่ว่ายิงกันไม่เข้ากรอบเองเข้ากรอบไปแค่1นะครับผมนะ ต่างจากอาร์เซนอลนะครับที่เข้ากรอบไปถึง6นะครับ จังหวะนี้ยังไงครับมาร์ติเนลลี่คืนแล้วกลับมาที่อ้าวและเมื่อเวลาการแข่งขันแล้วศึกชิงจ่าฝูงครับ อาร์เซนอลครับยิงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป4-1แล้วถือว่า ยอดเยี่ยมเลยละครับผมสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับผม ต้องดูด้วยว่านิวคาสเซิลชนะหรือไม่นะครับผมนิวคาสเซิลแมนซิตี้ชนะหรือไม่นะครับ ถ้านิวคาสเซิลแมนซิตี้ชนะเราก็ไม่สามารถจะขึ้นที่1ได้นะเพราะว่าแต้มมันไล่เลี่ยกันมากนะตอนนี้หัวตารางนะกำลังชิงกันอย่างเข้มงวดเลยครับผม ก็อยู่ที่ 2 นะครับตามที่คาดไว้ครับนิวคาสเซิลไม่พลาดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มสม่ำเสมอนะและก็ชนะเราไปด้วยนะต้นฤดูกาลนะใน part ที่ 3 นะครับผมนะ ก็ตอนนี้ทางฝั่งดาวซัลโวของเรามีไคอาเวสติดมานะครับผมนะ เดี๋ยวไปชมเกมถัดไปกันเลยละกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมเกมกับ Leicester City ไลน์นะครับผมเล่นกันที่ King Power Stadium นะครับผมนะ ก็เมื่อกี้skip แมตช์กับฟูลแลมไปนะครับก็ไม่มีอะไรนะชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงนะครับผมนะ เพราะว่า เราเอาเด็กลงซะส่วนใหญ่นะแล้วก็ ในคาราบาวครับก็ยังไม่ถือว่าถึงรอบลึกสักเท่าไหร่นะก็เลย skip ไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงรอบตึงไง นะครับผมนะ แต่เจอเลสเตอร์ขอเอาตัวหลักลงหน่อยละกันนะครับผมนะ ก็มีเด็กบ้างประปรายนะครับผมมีเด็กน้อยบ้างประปรายนะครับ ในเกมบอลถ้วยก็เอาเด็กน้อยลงบ้างนะครับ แล้วก็ตัวหลัก บางคนในแบบนี้ที่เป็นแกนหลักนะครับผมนะ มาเซตนี้เลยที่เราจะพาไปเจอกับ เลสเตอร์ซิตี้นะครับส่งเด็กไปสักหนึ่งคนแล้วกันนะครับ <coughs> ขอไปครับ ส่งเด็กไปสักหนึ่งคนละกันในแดนกลางนะครับผมนะ แล้วก็พักวิสเตอร์เกเตเรสไว้นะเกมนี้ไม่น่าจะต้องถึงมือวิสเตอร์เกเตเรสสักเท่าไหร่นะก็จะพักเกเตเรสไว้นะครับผมนะเพื่อแมตช์หน้าต้องเจอลิเวอร์พูลนะก็เลยส่งค่าอาเวสละกันในเกมนี้นะครับผมนะ มาผมเกมเริ่มก็ที่ King Power Stadium ครับ บอลมาถึง เร็วมาได้จัสติน เข้ากลางเอาเลสเตอร์ซัดเลยตรงนี้ แต่ก็ รายายังไม่ยอมแล้วครับผม ก็ตอนนี้เราถือว่าต้องให้ไอ้นิวคาสเซิลสะดุดเท่านั้นนะครับผมเพราะลูกได้เสียเขาดีกว่าเรานะครับ และเปิดหยอกเข้ามาตรงนั้นเลยได้ซัดก็ยังไม่ได้สัตว์เลสเตอร์ครับบุกมาถึง 4 ครั้งแล้วนะแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะเก็บได้ครับเอาละครับผมเป็นเกมสวนกลับของทางด้านอาร์เซนอลครับอาร์เซนอลไปแล้วซาก้าซาก้าด้านในมีคาแวร์แล้วซาก้าใจกว้างไหมซาก้ายังเลือกไปเองซาก้าจังหวะนี้นี่สโลเป้าแล้วแล้วครับผม ข้ามขาแล้วอาร์เซนอลยังไม่ได้ครับฮึดหน่อยครับลูกทีมฮึดหน่อยครับ ฮึดหน่อย ใจเย็นๆดี กองกลางของเราน่าจะทำผลได้ดีกว่านี้เพราะผมส่งเด็กลงไงกองกลางอ่ะเข้าใจแล้วเว้ยผู้ช่วย เข้าใจแล้ว ผมส่งเด็กลงมันก็เลยดูไม่สมดุลสักเท่าไหร่ขออภัยด้วยละกัน แต่ก็อยากให้เด็กลงไง บอลมาถึงอ้าวโอเดการ์ดจิ้มตรงนี้ก็ พักครึ่งแบบไม่มีสกอร์แล้วครับผม เราน่าจะต้องแก้เกมมาอีกนิดหน่อยนะครับผมนะ แต่ส่งเคอริทิมเบอร์ลงไปแทนเคอเรนชูนี่หน่อยที่ ลงมาต่อเนื่องหลายนัดเหลือเกินนะครับผมแล้วก็ส่งเลวิสพอตเตอร์ลงไปเป็นเกมหน่อยละกัน แล้วก็ โอเดการ์ด ไฮอาเวสนะครับผมสลับตำแหน่งกันหน่อยนะครับผมแล้วก็ส่งวิสเกเรสลงไปในเคปพรัมเพื่อเติมประสิทธิภาพในแนวรุกให้ดีขึ้นนะครับ ก็การเปลี่ยนเทคนิคอาจจะทำให้เราชนะได้สำหรับผู้ช่วยบอกไว้นะครับผมนะแต่ผมไม่เปลี่ยนเทคนิคนะผมจะเปลี่ยนผู้เล่นนะครับผมนะ ครับอาร์เซนอลบอลบิวจาก กลางสนามครับผมเชอร์ชิมเบอร์ เชอร์ชิมเบอร์เข้ากลางไปก่อนที่คาเวสฮาสคิมาที่อเดกาดอเดกาดออกไปที่เชอร์ชิมเบอร์เชอร์ชิมเบอร์โยนเข้ามาด้านในและได้โขกแล้วละครับผม1-0แล้วครับพี่โอซาก้าโขกให้กับอาร์เซนอลขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งลูกครับโอ้โหดูครับหยอดเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าโอ้โหโขกได้คมสุดๆแล้วซาก้า โอ้1-0ไปเลยนะครับผม โอ้โห เอาละครับเหลือเตะมุมขวาอาร์เซนอลครับลุ้นได้เลยนะเปิดเข้ามาได้โขกลูกนี้ชนคานแล้วครับผมแหม่ ยังไม่ได้ประตูที่สองอาร์เซนอล ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่นำก่อนอีกแล้วนะครับผม ก็ต้องภาวนาให้นิวคาสเซิลสะดุดแล้วฮะเพื่อเราจะได้อยู่จ่าฝูงนะครับผมนะ เอาละเกมเซตจากหน้าบ้านแล้วครับผมเบนไวส์ไปที่ซากาซากาเปลี่ยนแกนโยกไปแล้วโหม่งชงเข้าไปด้านในตาไปเล่นเองเลยได้ซัดแล้วแล้วครับผม <laughs> ไอ้ข้ามคานอีกแล้วแหละครับผมไม่สามารถที่จะ คุมได้แล้วครับผมไม่เข้ากรอบไม่เข้ากรอบแล้วตรงนี้ แล้วเอ้า บากันเยไปฟาวผู้เล่นเลสเตอร์นะครับผมแต่ได้ซัดตรงนี้ <laughs> บอลมันออกข้างไปแล้วบอลมันโค้งเกินไปตรงนี้ แล้วไปลูกทุ่มแล้วครับผม น่าจะจบตรงนี้เลยหรือเปล่าและจบตรงนี้เลยครับผมเอาเป็นว่าอาร์เซนอลบุกมาเฉือนเลสเตอร์ซิตี้ครับผมที่ King Power Stadium ได้1-0แล้วครับผมก็ถือว่าต้องไปรอดูผลของนิวคาสเซิลนะครับผมนะว่าจะสะดุดหรือไม่นะครับผมนะก็ภาวนาให้สะดุดละกันนะครับ นิวคาสเซิลอ้าวนิวคาสเซิลแพ้ลิเวอร์พูลแบบนี้ก็จ่าฝูงหวานเจี๊ยบดิครับ โอ้จ่าฝูงอะครับจ่าฝูงหวานเจี๊ยบ โอ้โห ไปสะดุดใช่เลยแล้วนิวคาสเซิล แหมเก่งแต่กับกูดีว่ะ <laughs> เก่งแต่กับผมจริงๆเดี๋ยวไปเช็คตารางคะแนนกันหน่อยละกันนะครับและอยู่ที่หนึ่งแล้วครับผมแมนยูกับแมนซิตี้ตามไม่ทันแล้วครับผมแต่เกมหน้ายังเจอของหนักอยู่นะครับอย่าง ลิเวอร์พูลนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปชมเกมกับลิเวอร์พูลเลยละกันนะครับ มาแล้วบิ๊กแมตช์แล้วครับผมที่แอนฟิลด์เลยครับผมระหว่างลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ครับต้อนรับกับเมกับอาร์เซนอลครับตอนนี้อาร์เซนอลอยู่ลำดับที่1นะครับผมนะเช็คตารางคะแนนดาวซัลโวกันหน่อยดูครับของแมนยูนี่ติดตึมนะครับของอาร์เซนอลนี่เน้นประสิทธิภาพนะครับมีซาก้าติดนะ6ประตูเยอะสุดแล้วในทีมนะเพราะว่า กองหน้าอย่างเกตเรสผมไปหนักเกมยุโรปซะเยอะนะครับของเกมยุโรปนี่ยิงถล่มทลายตอนนี้เป็นรองดาวซัลโวทีมเลยซะด้วยซ้ำนะครับผมนะ ไม่ใช่รองดาวซัลโวทีมรองดาวซัลโวยุโรปด้วยซ้ำนะครับผมนะในพรีเมียร์ลีกอาจจะไม่ค่อยยิงครับผมแต่ว่า ในยูฟ่านะครับเกตเรสนี่ถือว่าเป็นแกนหลักเลยนะครับผมนะยิงเยอะมากนะฮะ มาโฟกัสเกมที่แอนฟิลด์กันก่อนละกันนะครับผมดูว่าเกมจะออกหน้าไหนนะครับ เริ่มเกมเรื่องครับทางฝั่งลิเวอร์พูลเป็นคู่เกี่ยวลูกเล่นก่อนครับบอลตัดไปที่อลิสันครับบอลเซกที่โกเมสเอาแล้วโกเมสไปพลาดแบบนี้ซาก้าออกไปที่เบนไวท์ครับเบนไวท์ยังไงครับหยอดซ้ายหรือเปล่าไม่หยอดครับล็อกกลับมาหยอดขวาเข้าไปแล้ววิกเตอร์เกเตเรสได้ล่อเป้าแล้ว 1-0 อาร์เซนอลออกนำ เป็นการออกบอลพลาดของโกเมสดูครับและจะตามมาแก้ไขแต่ไม่ได้เป็นไวท์หยอดเข้าไปด้านในและเกลตัวเล็กเก่งคอรอครับผม เรียบร้อยครับ1-0เลยครับผมอาร์เซนอลมาก่อนเลยตรงนี้ดูว่าเป้ออกบอลพลาดครับและซาก้าตัดไปได้นะครับผม และโอ้โหเกเตเรสมงตั้งแต่นาทีที่1นะครับผม ลิเวอร์พูลกำลังจะพังคาบ้านหรือเปล่านะครับผมนะต้องรอดูกันต่อไปครับแต่เวลาเหลืออีกเยอะสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วมาได้ลิเวอร์พูลชิจิงโก้เปลี่ยนแกนมา บอลมาถึงวิกเตอร์เกเตเรสครับมาถึงซาก้าซาก้าไปได้เลยซาก้าด้านในมีเกเตเรสรออยู่ครับยังไม่ไปครับซาก้าซาก้าดึงกองหลังมาให้เลยวิกเตอร์เกเตเรสได้ล่อเป้าแล้วล่ะครับผมโอ้โหเกมสกัดที่สุดยอดของอาร์เซนอล ทำงานเลยดูซาก้าพาบอลลากมาจนถึงพื้นที่ได้เปรียบครับ แล้วก็จ่ายไปเกเตเรสซัดตรงนี้ 2-0 แล้วครับผมโอ้โห9นาทีเท่านั้นครับอาร์เซนอลทิ้งห่าง แล้วเต็มมือของอาร์เซนอลครับเปิดจ่อเข้ามาทอสซาได้โคกเรียบร้อยเลยซาก้าครับผมเอาบ้างครับ 3-0 ไปเลยครับดูครับ ทอสซาหยอดขวาเข้ามาบอลมันโรยๆครับเป็นซาก้าซัดตรงนี้โอ้โห 3-0 ครับวันนี้สตาร์ทอย่างดุดันเลยครับผมสำหรับอาร์เซนอลเลยครับผมสมแล้วที่เป็นทีมจ่าฝูงนะครับผมตอนนี้ สตาร์ทอย่างยอดเยี่ยมเลยแหละครับผม โอ้โหแล้วล่ะครับบอลบิวจากหน้าบ้านและลิเวอร์พูลยังไม่จำแล้วครับผมมาถึงต้นสายเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาที่เป็นไว้ยังไงครับหยอดหรือเปล่าหยอดเข้าไปแล้วก็ได้ซัด เอาแล้วตอนนี้บอลคุกคิกอยู่เอาแล้วไม่คืนพลาดแล้วครับแมกกาลิสเตอร์และเกลโทเรสแฮตทริกแล้วครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลยแล้วครับผมแฮตทริกกับวิเตอร์เกเตเรสแล้วผมไปแมกกาลิสเตอร์ไปจ่ายบอลสั้นแล้วครับผมไม่ถึงฟันไดแล้วก็ได้ซัดตรงนี้ครับผม 4-0 แล้วแฮตทริกของเกลเตเรสเอาจนได้แล้วครับผม แค่ 26 นาทีเท่านั้นล่ะวิเตอร์เกเตเรส โอ้โหเอาจนได้จริงๆครับ สุดยอดแล้วครับผม แล้วมาอีกแล้วครับอาร์เซนอลเจอตัดไปได้ลาเฟลเลียวเลลากี้ครับเลียวด้านในมีบรอขอเลยครับเดี๋ยวยังไงครับเปิดหรือไม่เปิดเข้ามายังไงครับ สกัดออกไปได้แล้วเปิดเข้ามาซาร่านูนเยสเอาแล้วครับผม โอ้โห เอามาจนได้ลิเวอร์พูลตีไข่แตกตีตื้นมา เอาละลิเวอร์พูลยังมีหวังครับเพราะเล่นในบ้านแล้วจะแพ้สกอร์ศูนย์มันก็กระไรอยู่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับผม แล้วก็หมดเลยหรือเปล่าครับหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับอาร์เซนอลบุกมาถล่มแบบช็อกแฟนบอลแอนฟิลด์เลยครับผม4-1ครับแต่ยังมีครึ่งหลังให้ลิเวอร์พูลได้แก้ตัวแล้วครับผม ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็กระสับกระส่ายหรือไม่นะครับผมนะเดี๋ยวส่งเคเรนชานี่ที่ฟิตกว่าชิชิงโก้ลงไปนะครับ แล้วก็ อยากจะส่งเด็กลงนะแต่เป็นการประมาทหรือเปล่าส่งเลวิสฟอสเตอร์ลงไปแล้วกันนะครับแทนกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่วันนี้เล่นไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ส่งเด็กลงไปสักหนึ่งตำแหน่งครับเอาดิเคนไรท์ไปประคองนะครับ ผมชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับที่แอนฟิลด์แล้วครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่อาร์เซนอลผ่อนคลายพอสมควรนะครับ แล้วจังหวะนี้เลนโดซาจับฟรีคิกครับเปิดเข้าไปด้านในไม่ได้แล้วครับผมลึกครับผม เป็น ตอนนี้ก็สู่นาทีที่60กันแล้วเลยครับผม ดูว่าจะออกหน้าไหนแล้วครับ <coughs> นาทีที่70แล้วครับผม ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนตัวสำรองแล้วครับผม ส่งคายแบตลงมาแทนวิกเตอร์เกเตเรสวันนี้กดแอตติกไปแล้วส่งเอ็นวานูรี่ลงมาแล้วครับผม ก็นาที70แล้วก็พักหลายๆตำแหน่งนะ เราจะให้บูไป90นาทีตลอดไม่ได้นะโดยเฉพาะวิกเตอร์กิเตเรสนะครับแล้วก็พวกดีเคนไรท์โอเดกาดพวกนี้นะผมพักซะบ้างนะครับ เพราะว่าจะให้บูตลอดมันก็กระไรอยู่ถูกปะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนตัวไม่ได้แล้วนะครบแล้ว5คนนะครับเราก็ถ่วงเวลาการเปลี่ยนตัวไปนะครับแต่จะได้ส่วนมาเอวานูรีทะลุเดี่ยวมาแล้วเอ็นวานูรีเปลี่ยนแกนมาให้เลวินฟอสเตอร์เลวินฟอสเตอร์เลี้ยงจี้เข้าไปด้านในไม่ได้ซันแล้วครับโอ้โห โคนาตี้ครับไม่ยอมครับตรงนี้ นาทีที่90แล้วน่าจะเป็นชัยชนะที่สวยงามของอาร์เซนอลเลยหรือเปล่านะครับ แล้วก็บอมไปแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันและเป็นชัยชนะที่สวยงามของอาร์เซนอลครับ4-1แล้วจบเกมที่แอนฟิลด์แล้วครับผมอาร์เซนอลก็ปิด part ที่6ไปได้อย่างสวยงามครับเพราะว่าเราสามารถยึดจ่าฝูงได้นะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมไหนใครมีข้อเสนอแนะดีๆลองคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวไปเช็คตารางคะแนนกันนิดนึงครับก่อนปิด part ครับวันนี้อารมณ์ดีสุดๆเลยนะครับผมนะถือว่าสุดยอดเลยนะนิวคาสเซิลก็ชนะฟูลแลมนะครับผมนะก็ถือว่าจี้ไม่แล้วสำหรับฟูลแลมนะไอ้สำหรับนิวคาสเซิลนะครับผมนะ เช็คตารางกันหน่อยนิดนึงนะครับ ก็โห แมนเชสเตอร์ติดครับห่างจากเราแค่2แต้มเท่านั้นแหละครับผมนะ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับผมนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีนะครับ